รู้จักตัวตนแล้ว ส่งเสริมอย่างไงดีคลิปนี้เราจะมาพูดกันต่อนะคะว่า ครูนก รู้แล้วล่ะ ลูกจุดเด่นคืออะไร ลูกจุดที่ควรที่จะส่งเสริมอ่ะมันเป็นเรื่องอะไรนะคะ ตัวเนี้ยเหมาะกับ คุณพ่อคุณแม่ที่ ลูกยังไม่เกิน ไม่ฟันธงดีกว่าฟันธงดีไหม <laughs> น้องจะบอกว่าการส่งเสริมตรงจุดนี้มันส่งเสริมได้ตลอดแหละ แต่มันจะดีที่สุดถ้าก่อนถึง8ขวบ เอ้ยคุณนกทำไมพูดอย่างนั้นล่ะคะ เพราะว่า8ขวบคือจุดที่อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ <laughs> ยังไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยเฉพาะนะ แต่ว่าด้วยความรู้ที่สั่งสมมาก็ไม่น้อย โอเคไหม เรามาพูดคุยแบ่งปันกันนะ อย่าถือไอตัวความรู้ที่นกได้พูดออกไปเป็นสาระแล้วกัน <laughs> เอาเป็นแบบ พูดคุยกันนะคะ นกว่าอยู่ที่8ขวบ เพราะว่าอะไร เพราะว่า EF อ่ะเขาบอกว่าตัวตนมันจะถูกสร้างขึ้นมาชัดเจนตามช่วงอายุของมันใช่ไหมคะ แต่นกอ่ะ นึกย้อนไปกับตัวเอง และนึกย้อนไปกับเด็กๆที่อยู่ในมือของนกที่เราแบบว่าผ่าน การดูแลเด็กมาหลาย สิบหลายร้อยคนเนี่ย เราก็จะสามารถรู้ได้ว่า จริงๆแล้วอะ ตอน8ขวบอะตอนประมาณสักป.2 อะ น้องอะยังแก้ได้พฤติกรรมต่างๆ หรือว่าความเป็นแบบความกล้า ความชัดเจน ความตัวตนอะความตัวตนจริงๆอันนี้พูดถึงความตัวตนที่แปลว่าเป็นพฤติกรรมแล้วนะ เป็นลักษณะนิสัย เป็นความเป็นเขาอะเป็นจิตวิญญาณแล้วอะว่าเนี่ยคือฉัน มันจะแบบ ถ้าป.2 เป็นยังไงปุ๊บโตขึ้นมา ก็จะอารมณ์ประมาณนั้นอะไม่เปลี่ยนแปลงไปมากมายนะคะ ในสิ่งที่นกได้เก็บสถิติมานะคะ คุณพ่อคุณแม่ลองเอาหัวใจข้อนี้ไปสังเกตดู อ้าวพูดอย่างนี้แล้วถ้าเกิดโตแล้วล่ะ แล้วมันก็มีเปลี่ยนนี่นะตัวนั้นมีการเปลี่ยนได้ค่ะ แต่ถ้าในฐานะครูที่พูดคุยกัน มันจะต้องใช้เวลาในการเปลี่ยน และต้องใช้ keyword และต้องใช้ จุดที่จะเป็นคนที่ไปคลิกกับเขาจริงๆ ถึงจะสามารถเปลี่ยนได้ ตัวนั้นก็จะสามารถเปลี่ยนได้อีกหนึ่งจุดนะคะ อันนั้นยกเอาไว้ วางเอาไว้ก่อน <laughs> เป็นอีกประเด็นหนึ่ง งั้นเรา วิ่งย้อนมาว่าตัวตนเนี่ย8ขวบมันต้องสร้างยังไงหรอ มันจะต้องขจัดหรือว่าต้องส่งเสริมอะไรยังไง จุดอ่อนและจุดที่ควรจุดแข็งและจุดที่ควรเสริม ก็คือ point ที่เราเห็นแล้วไง แม่เห็นแล้วใช่ไหมว่าจุดเนี้ยลูกไม่โอเค แต่ว่าจะต้องนึกด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ว่าไม่โอเคของเราที่จะไปตีกรอบลูก หรือว่าไม่โอเคสำหรับสากลที่เป็นกฎหมู่ว่าเขามองแล้วอยู่ในสังคมด้วยการพฤติกรรมแบบนี้ไม่โอเค นกอยากให้มองในภาพกว้างก่อนเนาะ ภาพกว้างที่จะเป็นกฎหมู่ก่อนว่า อันเนี้ยไม่โอเคสำหรับภาพกว้าง แต่อันเนี้ยตีกรอบเล็กๆสำหรับครอบครัวเราที่ไม่โอเคเนี่ย ยกออกไปอีก <laughs> ฟังนกแล้วรู้สึกว่ามีความแบบแบ่งช่วงหลายหลายช่วงเนาะ เราต้องตีบริบทค่ะคุณแม่ เราต้องตีบริบทว่าควรเรากำลังพูดถึงจุดจุดไหน เราจะได้ทำความเข้าใจตรงกันนะคะ อ่ะ กลับมาอีกทีหนึ่ง เมื่อกี้บอกว่าเป็นตัวตนก่อน 8 ขวบที่มันมีจุดแข็งและจุดที่เราควรที่จะส่งเสริมตามบริบทของสากลเนาะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ แล้วเราจะเลือกทำอะไรก่อนดีคะแม่ ทั้งข้อดีและข้อเสียมันผสมปนเปในชีวิต ความเป็นแม่อย่างพวกเราเนี่ย เราจะแบบแค่ตัดสินใจในเสี้ยววินาทีนั้นก็ต้องใช้ความสามารถพิเศษแล้วเนาะ โอเค นกจะมาบอกว่าการที่จะทำเนี่ย นกให้เน้น priority ไปที่จุดเด่นก่อน ส่วนใหญ่นกจะเสริมสร้างจุดเด่นเข้าไป จุดเด่นความเป็นตัวเขาใส่เข้าไป ความสิ่งที่เขาชอบชื่นชอบใส่เข้าไป แต่พอเราเห็นจุดที่มันไม่ใช่ ให้ใช้จังหวะที่มันเกิดณจุดนั้นในการที่มัดสิ่งที่เราจะสอนน่ะ มัดสิ่งที่เรากำลังจะถ่ายทอดให้อ่ะ มันจะทำให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยโอเคมากขึ้น แล้วเราอ่ะอยากที่จะบอกเด็กๆว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยมันไม่ดียังไง มันควรที่จะเปลี่ยนแปลงยังไง หรือว่ามันจะไปเกิดเอฟเฟกต์มันจะไปเกิดผลลัพธ์ยังไงเนี่ย ตรงเนี้ยอยากให้ทุกๆคนเนี่ยใช้จังหวะให้ถูก เนื่องด้วยจากตอนแรกเนี่ยเป็น first priority ทางด้านความแข็งแรงเนาะ แต่ว่าพออันที่สองพอเจอจุดนิดๆหน่อยๆเนี่ย เราค่อยค่อยๆกลบ ค่อยๆเกลี่ยให้มันจางหายไป ตัวนี้ก็เลยเป็นกลยุทธ์เล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากคุณพ่อคุณแม่กันนะคะ ในการที่พอเราเห็นแล้วละว่าในลูกเราจะสร้างตัวตน มันมีจุดต่างๆที่เราควรที่จะทำหรือว่าส่งเสริม หรือว่าจะทำการแบบคลายจุดที่ไม่โอเคอย่างไร ตัวนี้ค่ะ ก็เลยฝากกันไว้ประมาณนี้นะคะ คลิปหน้าจะมีอะไรอย่างไรก็ทิ้งคำถามหรือข้อมูลที่อยากจะสอบถามเอาไว้ที่ inbox ได้เลยนะ เดี๋ยวนกจะมาตอบให้ตลอดตลอดปีนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันกับครูนกค่ะ สวัสดีค่ะ